โอเคค่ะสวัสดีไปกับสายเพลงศึกษาแล้วค่ะ
สาม ได้เป็นประธานาธิบดีคนใหม่ของเกาหลีใต้
อุ๊ย อะไรเล็กนะ โอเค
และ
นี่
ก็เป็นจุดเปลี่ยนของพรรคเกาหลีใต้
เราก็มาเจอกันไม่ได้นะไม่ได้นะจะมาเทอมแล้ว
โดย มาจากเกาหลีใต้
จะมาเทอมนี้
การเมืองระดับภูมิภาคเลยนะของความโลกจะไม่เกิดขึ้นได้หรือยังไง
เฮ้ ย
น่าจะ เพราะว่าความมานะอูเนี่ยมัน มันเปลี่ยนดวงจากนี้นะ
โรงเรียนใหม่
ประการที่หนึ่งจะฟื้นความสัมพันธ์
คนจน
กับประเทศจีน ประการที่สองจะประนีประนอมกับเกาหลีเหนือ ประการที่สามจะทบทวนการให้สหรัฐเข้าไปติดตั้งระบบขีปนาวุธ
อ่ะ ยังไม่ได้ไปทำอะไร
มัน ที่ให้สอดแนมทางฝั่งประเทศจีนได้ นะคะที่เป็นประเด็น ถ้าเดินตามนี้จริงๆนะ
เดี๋ยวนะ
ระบบเปลี่ยนนะ เป็นวิกฤตการเมืองระดับภูมิภาคได้นะ
แบต พร้อม
ในขณะเดียวกัน
จ้ะ
สิ่งที่ชูธงนโยบายอย่างนี้นั้นจะชนะไม่ชนะการเลือกตั้งมันก็เป็นการวัดความรู้สึกต่อสหรัฐของคนเกาหลีใต้เช่นกัน
โอเคยี่สิบชั่วโมงเลย
นี่แหละค่ะถึงได้บอกไงว่า พลเมืองนั่นแหละมีส่วนสำคัญว่าทิศทางไหนอย่างไรนโยบายพวกนี้ก็สำคัญนะคะ
ไม่
การเลือกตั้งต่อไปกันนะคะ
อยากจะเป็นได้หรอก
ช่วงนี้ขออนุญาตไปพักกันก่อนค่ะ
โอเคไปเลย ไปแขวนรับไปแขวนรับ
อันนี้เล่นอยู่ในทีม
ไว้
นะครับเล่นอยู่ในทีมซาฟารี
ดู จาก
ผู้รักษาประตูคนนี้ก็คือมิโก้ ปีอาเซรีนะฮะ เป็นผู้รักษาประตูในทีมซึ่งมีจังหวะที่เขาเล่น
อืมเสียงดังมาก
ไปบอลสุดสัปดาห์ที่ผ่านมาโชว์ฟอร์มการเลี้ยงดูนะ
อืม
ปล่อยลูกปล่อยลูกแล้วก็เลี้ยงไป มีผู้รักษาประตูนะเลี้ยงไปโอ้โห เลี้ยงไปเรื่อยบอลฟรีเกิดนะ
ถ้าเป็นใครได้นี่
อ่าแล้วก็ส่ง
ก็เดี๋ยว
เห็นไหม
รู้
คือเลี้ยงขึ้นมาถึงเกือบเข้ากรอบประตูแล้วอ่ะเริ่มจากตรงนี้เลยฮะ
แต่ใครก็อยากได้เหมือนกัน จ้ะ
แต่ส่งให้กองหลังฮะ ไม่ส่งให้ใคร เลี้ยงไปเอง ดีนะที่ยังไม่เลี้ยงไปยิงนะครับ
สามารถไปข้างหลังได้ด้วยนะ
นี่ฮะแล้วส่งอ่าแล้ววิ่งกลับเหมือนจะยิงด้วยนะเขามองหน้าประตูแล้วเออแล้ววิ่งกลับนะครับ
โอเคไปกันเลย โอเคไปซ่อนนะ
นี่แหละครับ ผู้รักษาประตูกนก เอฟ ซี เป็นอย่างนี้ไหมฮะ เสี่ยงเลยนะฮะ เอาพูดถึงอีกหนึ่งข่าวนะครับของฟุตบอลไปดูฟุตบอลสกอตติชพรีเมียร์ลีกนะครับนี่แหละฮะเป็นโซนตกชั้นนะครับเกมเมื่อสุดสัปดาห์นะครับเป็นเกมระหว่างคิลมาน็อกกับดันดียูไนเต็ดนอกจากผู้เล่นแล้วยังมีต้องจับตานะครับแล้วไปดู
ก็ รับ ไม่เข้าใจเหมือนกันเลย Square รับ จ้ะ Square แปลว่า อะไร
เกิดอะไรขึ้นในเกมนะฮะ
ใครรู้ช่วยคอมเมนต์
นี่ฮะ
นะ
นะฮะมีก็เล่นไปปลอบใจเนี่ยก็เดินถอยหลังไปทำอะไรฮะ
เด็ก เค เซเค
อ้วกแตก อาเจียนนะฮะ อ้วกแตกเลยฮะโอ้แล้วเรียกเสียงฮาด้วยนะครับ
เฮ้ยเพิ่งเห็น
คือมันอากาศมันอากาศมันร้อนหรืออย่างไรเพราะตอนนี้เริ่มเริ่มเข้าหน้าร้อนแล้ว
ตรงนั้นไม่มี
นะฮะเตะมุมใช่ไหม ใช่ฮะที่มันจะเตะมุมมาดู ดูหนึ่งทีนะ
เร็วเร็ว ตักได้ด้วย
อ้าวนี่ฮะกรรมการให้ใบแดงฮะ
สวยแรปสวยเวอร์ช่วย
ไม่ของฟังนะครับกรรมการนี่
ชอบสแควร์นะ
ให้ใบแดงนะครับ
ไปดูปะ
ไลน์แมนท่านนี้นะฮะ
ก็เป็นนักเตะก็งงเลย งงครับ นี่เรียกว่าเป็น Scottish joke นะครับ
เลือก ไปประมาณ
เพราะว่าสุดท้ายแล้วไลแมนท่านนี้
สิบเอ็ด ครั้งแล้วนะ
นะฮะที่ได้ตินะครับ
แต่ว่าแต่ว่าจะถึงสองร้อยห้าสิบ
อืม
เราเคยแรกแล้วเนี่ย
เอาไปดู
เรา
เรื่องราวอีกหนึ่งเรื่องราวครับอันเดรส
ดูอันดับเราก่อน
อิเนียสตาหน่อยนะครับถ้ายังจำได้เป็น
โอเค มีคะแนนระดับเจ็ดพัน
นักฟุตบอลระดับมิดฟิลด์จอมพังประตูด้วยนะครับพาสเปนคว้าแชมป์โลกชนะเนเธอร์แลนด์นะฮะเมื่อปี
เจ พีโอ โอ ไว้ค่าจะออก
สองพันสิบก็ทำประตูได้ แล้วมีข่าวคราวนะครับว่าเขาคุย
เสียงดังอ่ะ
คุยส่วนตัวกับเมสซี่นะครับว่า
ไม่ค่อยได้กินเลย แต่เราต้องเปิด
อยากจะย้ายออกจากทีม
ไม่เอาดีกว่าไม่เปิดแล้ว
นะฮะ
โอเคได้ยินเสียงเราขึ้นเลย
จะย้ายทีมบาร์เซโลนาเมื่อจบฤดูกาลนี้ก็มีความเป็นไปได้นะครับ
ได้
โดย
ทำใจดีนะ
อันเดรส อิเนียสตานะครับเป็นรายงานจากสื่อสเปน
โอเคนะคะ มาดู
บอกว่าอาจจะย้ายไปเล่นกับนิวยอร์กซิตี้ในเมเจอร์ลีกซ็อกเกอร์ของสหรัฐ
เราเปิดไปแทนนี้นะคะ แต่เป็น สิบ
ที่ดาวิด บียาอดีต
อุ้ย
บาร์ซ่าเล่นอยู่นะครับ
เย้ super rare ไอ้
แล้วก็บาร์เซโลนาเองก็ยังถือว่ามีลุ้นแชมป์ลาลิก้านะครับ
ไอ้ทำไมล่ะ
เพราะว่าตอนนี้ head to head ดีกว่าเรอัลมาดริดแต่ว่าลงสนามมากกว่าหนึ่งนัดในช่วงท้ายฤดูกาลเช่นเดียวกัน
ใช่ป่ะ เลย ได้ super rare
คือถ้าได้แชมป์ไปแน่
ไอ้
ก็น่าจะไป
เหมือนแบบงงๆแล้วได้
ไม่ได้แชมป์
super rare ทุกคน
พูดถึงเมสซี่นะครับที่คุยกับอิเนียสตาไปดูปิดท้ายหน่อยนี่แหละฮะเมสซี่อิหร่าน
โอเคแล้ว แล้วเราเข้ามาทำไมเนี่ย
นะครับเมสซี่อิหร่าน
โอเคพี่เชอรี
หน้าตาไม่ใช่เลโอเนลเมสซี่ของบาร์ซ่านะไม่ใช่นะครับแต่เป็นเมสซี่อิหร่านที่หน้าตาเรียกว่าโอ้โหเหมือนเป๊ะเลยฮะนี่ฮะ
่ พี่เชอรี่ ทำเกมภารกิจเสร็จแล้วยินดีด้วยนะ
เตะฟุตบอลก็ใช้ได้ใช่ครับแต่ฟอร์มนะฮะฟอร์มก็เหมือนกันนะฮะ
ค่ะ อยากได้มานานแสนนาน
เหมือนเหมือนแต่อย่าไปดูพุงเขานะฮะ
รีเซ็ตห้องแบบ ห้องเวอร์
คือ เหมือนแบบว่าพลุ้ยเลยนะครับชื่อเรซ่าปาลาสเพชร
เฮ้ยมีไซโค มีไซโคไว้ใครไซโคด้วยนะไซโค
นี่ฮะ ดู ถามแล้ว
ไอแอมมีไซโคเอ้ากดผิด ปู
เออโอ้โห
วิว
เหมือนเลย
ปู
นะฮะ
วิว
ราเซ่
ปู
เรซ่าปาราสเพชรนะครับวัย
วิว
ยี่สิบห้า ปีถือว่าเป็นคนดังของที่อิหูร่านนะครับใครไปเจอก็ต้องถ่ายรูปพี่กนกขนาดว่าชาบี้อดีตนักเตะบาร์ซ่าที่เล่นในกาตาร์
ป ปู เอ้ย ปู ปู
เจอแล้วยังถ่ายรูปเลย คือแบบว่าเหมือนจริงๆนะครับ
ปู
แล้วถึงขนาดว่า
โอเคมาเลย
บนท้องถนนเนี่ยคนต้องหยุดรถเพื่อถ่ายรูปกับเขาทำให้ตัวเขาเนี่ยต้องเอาโดนเอาตำรวจเนี่ยตำรวจเนี่ยลากไปที่สถานีโรงพักเลย ทำไมฮะเหมือนเป็นกฎหมายอิสลามนั่นแหละผมไม่แน่ใจนะฮะแต่เพื่อเพื่อไม่ให้แบบว่ารถเนี่ยต้องหยุดถ่ายรูปกับ
เพื่อให้สวยนะจ๊ะ
อ๋อ
โอเค
ขนาดนั้นเลยนะฮะดังมากแล้วก็คิวงานนี้แน่นนะครับต้องใส่ชุดบาร์ซ่าด้วยนะใส่ชุดบาร์ซ่านะฮะ
โอเคเดี๋ยวออกไม่ได้ โอเคเลย เดี๋ยวออกไม่ได้
เหมือน
ผมที่โอเคนะครับ
แล้วเตะบอลพยายามเตะบอลเท้าซ้ายหน่อย
คือแบบมันสวยอะเลยแบบ
นะครับ แต่อย่างที่เกบอกอะ
ว่า จะ
ลดน้ำหนักนิดนึง
โหดซุปเปอร์แร
ให้ดูบางกว่านี้หน่อย
มาได้ไง
ให้ดูเพรียวกว่านี้หน่อยครับ
จะ
แล้วตัว
โอเคเลย
พารัส
เกือบตกลงไปเหวลึกข้างทางซึ่งเมื่อวิดีโอนี้ถูกเผยแพร่ออกมาเพียง
ขอข้อมูลแป๊บ
สาม วัน ก็มีผู้เข้ามาชมแล้ว
โอเคเราเจอแล้ว
หกแสนหกหมื่นครั้งค่ะ
เราจะเอา
วันนี้หมดเวลาของรายการ
เก่าดิ
World Trend แล้ว
ปัจจุบัน ปัจจุบันห้อง ไม่สวยเลย ห้องเราไม่สวยเลย
เอ็ม จี น้ำแข็งออนไลน์ซื้อน้ำแข็งแข็งเกลี้ยง
เอ็ม เจ็ด
ศูนย์ แปด ศูนย์ ศูนย์ แปด ศูนย์ศูนย์
เลย
หก เก้า หก ไทยออยล์
โอ้โหไม่ว่าดีนะ
มั่นคง ด้วยคนมุ่งมั่น
มันเกะกะ
กลั่นพลังสร้างสรรค์คุณค่า
แล้วเราตา ตรงไหนดีได้
แล้วครับกลับเข้ามาในช่วงนี้นะครับ
บ้านลกมาก
สิบคนเอาหน้ามาเรียงกันดูซิว่าเป็นคนไหนใครเป็นใคร
แต่โต๊ะโต๊ะ
และใครหน้าตาคล้ายผู้ล่าสุดจับหรือเปล่า
เตียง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 
ตอนนี้ตำรวจเขาจะเอาภาพของ คณะอบตยี่สิบคนมาให้เด็กดู
เตียงตาดา
จำคนไหนได้บ้าง
เทียบ้านลุกขึ้นเลย
คนไหนขึ้นห้อง
บ้านชม
สัญญาณการเชื่อมต่อเฟซบุ๊ก
บ้านก็ได้ด้วย
อินเทอร์เน็ต ทำงานได้อย่างปกติแล้วครับ
สวยมากเลยแกดูสิ
ตอนนี้กลับมาเป็นปกติแล้วครับ
สิดูสิดูสิ
เห็นคุณทุกคนถามท่านผู้ชม
เฮ้ยเราจะไปได้มาก
เยอะนะครับ ผมอยากจะขอถามบ้างก็ได้
ว่าไงครับ
ถ้าจะขอเลื่อนเลือกตั้งไปอีกห้าปี
โอเค วันนี้เพิ่งทำกัน จ้ะ
ท่านผู้ชม
โอเคมีคนแอดมา
คนไทย มีความเห็น
โอ้ย
ว่าควรเลือก
โอ้ยเจ็ดนาทีแล้วว่า
หรือไม่ควรเลือกครับ
มันเป็นสิบนาที
คุณทุกคนช่วยทวน
เดินเลย
คำถามของ ท่านวีโอหน่อย
ครับคุณสนธิยานถามคุณผู้ชมนะและสามารถ
เชอรี่มีหลายภาษามาก
ส่งคำตอบมาทาง Facebook ไลฟ์สดของทีนิวได้เลยนะครับก็คือ
โอเค
เห็นด้วยหรือไม่เห็นด้วยกับการเลื่อนการเลือกตั้งออกไปอีกห้าปี
ว่าไม่ได้คิด เชอรี่แค่ก็มา
มันเป็นแบบนี้ครับ
ไป
คุณชุมพล
ครับ
ทางที่คุณชุมพลได้รายงาน
ฉันไป
เรื่องความเคลื่อนไหวของพรรคก้าวเดินพรรคชาติไทยพรรคชนะพรรคเพื่อไทยพรรคการเมืองทั้งหลายรวมทั้ง
แค่ แค่ แบบดี เชอรี่ดักไดรฟ์
คุณจตุรนก็เองโพสต์เฟซบุ๊กเป็นข่าวอยู่นะคุณชุมพลนะ
ดูว่าเธอเชอรี่มีสามภาษาก็ใช่
ครับ
ผมมีความคิดสำคัญ
ใช่ภาษาภาษาอะไร กี่ภาษา
มันยังมีอะไรอยู่บ้างในประเทศไทย
เหี้ยเออไม่ได้ฟังเลยนะไอ้สัส
ทำไมยังมีอะไรอยู่บ้าง เพราะเลือกไป
ใช่
เราก็จะได้นักการเมืองแบบเดิม
โอ้ทำว่าคือ
คนเดิม ออกมาทำสิ่งเดิมเดิม
แต่ว่ามันแต่
โดยไม่มีสำนึก ต่อ ประเทศชาติบ้านเมือง และประชาชน มีแต่เรื่องอำนาจตัวเอง มีแต่เรื่องตำแหน่งยศถาบรรดาศักดิ์ของตัวเอง
ครับ
คนเหล่านี้
แควรับ
ไม่ได้เคยคิดทำเพื่อประเทศชาติบ้านเมืองตามสภาวความ
สักแควรับบ้าง จะ ไปสวนกันดีกว่า
ไม่ว่าจะเป็นพรรคประชาธิปัตย์พรรคเพื่อไทยพรรคชาติไทยพรรคคณะพรรคชาติพัฒนาพรรคภูมิใจไทยและพรรคอะไรก็ตามแต่
อ้าว เรากดไปทำไม ออก แปะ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  ไม่ได้สิแปะแปะแปะ
ในที่ผ่านมา เราเจอ
โอ้ย เดี๋ยวทุกกู
นักการเมือง ค่อยๆร่ำรวยขึ้น ฐานะดีขึ้น บ้านเมืองประสบกับปัญหาภาวะย่ำแย่
ตามเข้ามาได้เลย
ภายใต้วงจรที่ว่า ไม่ได้ด่าใครนะครับที่เราเรียกกันที่เข้ามาก็ต้องทุจริตคอร์รัปชันโกงกิน
ใครจะไป
หาเงินไป
ไปดีกว่า
ไปใช้ในการเลือกตั้ง แล้วก็มาโกงงบประมาณ ฉ้อราษฎร์บังหลวงกัน มาไป เป็นวงจรแบบนี้เพราะอะไรครับ เพราะคนเหล่านี้ รู้พรรคการเมือง และสามารถจัดการยุบพรรคการเมืองได้ทันที กรณีที่คุณจาตุรนต์โพสต์
เราก็แบบ
ออกมา
เราไปจากไหนอ่ะ
เขาบอก กฎหมาย พรรคการเมืองและรัฐธรรมนูญฉบับ
เปิดอะไรก็ได้
ทำลายพรรคการเมือง อันนี้ผมเห็นด้วยกับคุณจาตุรนต์ ร้อยเปอร์เซ็นต์เลยนะครับ เพราะยังไงครับ ก็ทำลายพรรคการเมือง ทำลายพรรคการเมือง ที่มีแต่เจ้าของ ไม่ใช่ประชาชนเป็นเจ้าของ ทำลายพรรคการเมืองที่นายทุนเจ้าของทำลายพรรคการเมืองที่มีตระกูลบางตระกูลเป็นเจ้าของ
เอา คนรู้ปาร์ตี้ปะจ้า ไม่
การทำงานของเรา
สุดท้ายเดียววันดีเลย
แต่น่าเสียดายที่กลิ่นของรำบดบังความรู้สึกการรับรู้ถึงสิ่งที่อันตราย
เสียงดังไหม โอเคภาพอาจจะไม่ชัดโอ้ย โอเคนะคะ ก็ สวัสดีนะคะก็ ลากลับบ๊ายบาย